นี่เผือก ประมาณ แปดวันเก้าวัน โตเร็วมาก เพราะว่ามันอยู่ที่ลุ่ม ดินออกเค็มนิดๆนี่เราล่อ หญ้าให้ขึ้นก่อนแล้วก็ปลูกตีหลุมปลูก แต่อันนี้ใช้หัวไม่ได้ใช้ต้น ขึ้นเสมอ ทุกหลุม ในบอร์ดเดี๋ยวเราจะซ่อม ใช้น้ำสปริงเกอร์ อันนี้ปลูกอย่างเร่งด่วน ใช้ได้ไหมครับ อันนี้ไม่ถึงสองไร่ดี แต่ขึ้นเสมอดีมาก อันนี้ฉีดยาเชื้อราป้องกันไว้ แต่รู้สึกว่าต้นยังไม่ค่อยเขียว ใบออกเหลืองๆ